ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสรรค์สังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ครับ สวัสดีครับ ผมกุ้งครับ กลับมากับรายการ The VIETSTOCK ตะลุยหุ้นเด้งเวียดนาม พบกันอีกแล้วในวันเสาร์เวลา 2 ทุ่มตรง วันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับบริษัทเทคโนโลยีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเวียดนาม ชื่อของเขาก็คือ FPT Corporation FPT Corporation ปัจจุบันเป็นบริษัทที่มีมูลค่าการตลาดอยู่ที่ 83.67 ล้านล้านดอง คิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ 117,840 ล้านบาทครับ เป็นบริษัทแสนล้านละ เมื่อดูราคาในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ในช่วงประมาณ 92,000 กว่าดอง บวกลบอยู่นิดหน่อยนะ คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 130 บาทต่อหุ้นครับ อัตราส่วน PE อยู่ที่ 18.7 นะดูตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปดูว่าบริษัทเขาทำอะไรบ้าง มีหลากหลายรูปแบบเลยได้รางวัลมากมายในช่วงปี 2021 ที่ผ่านมา ทั้งเป็นบริษัทที่เป็น Best Workplace 2021 นะ ได้เป็นอันดับหนึ่งในสายงาน IT Software และ Application E-commerce นะครับ ตัว CEO เขาเนี่ยได้ชื่อว่าเป็น บิลเกตแห่งเวียดนามด้วย ทำอะไรอยู่บ้างนั้นนะครับ ไปลองดูกันเลย ด้วยความที่ว่าบริษัทFPT Corporation เนี่ยทำเกี่ยวกับการจำหน่ายโปรแกรมนะ เป็นเรื่องของ outsource ทำโปรแกรมทำซอฟต์แวร์ให้บริการเรื่องของ Cloud Internet แล้วก็เป็นบริษัทที่มีคู่ค้าเป็นบริษัทใหญ่ระดับโลก ไม่ว่าจะเป็น Toshiba Unilever IBM ไปจนถึง Microsoft อย่างที่ผมเล่าให้ฟัง FPT Corporation ปัจจุบันมีมูลค่าการตลาดอยู่ประมาณแสนล้านบาท ถูกจัดอยู่ในดัชนี VN30 หรือเป็นหุ้นใหญ่ที่สุด 30 บริษัทแรกของเวียดนามนั่นเอง แน่นอนครับ ความน่าสนใจในบริษัทใหญ่ๆ มีอะไรบ้าง ไปดูธุรกิจของเขาเนาะ การที่เขากระจายธุรกิจไปได้แทบจะทั่วโลกเลยเนี่ย 45 ประเทศทั่วโลกอ่ะ จะมีอะไรน่าสนใจบ้างไปดูกันครับ ในกลุ่มธุรกิจหลักของบริษัท FPT นะครับ มีอยู่ 3 ส่วน ก็คือเรื่องของเทคโนโลยีนะ Telecommunication แล้วก็เรื่องของ Education เรื่องของการศึกษาทำลงสถาบันการศึกษานั่นเองครับ เริ่มต้นนะครับ เรื่องของเทคโนโลยีผมเล่าให้เพื่อนๆฟังแบบนี้นะ ปัจจุบันเนี่ย FPT เป็นหุ้นส่วนที่ปรึกษาด้านกลยุทธ์ทางด้านเทคโนโลยี มีการจัดการเรื่องของ Digital Transformation ของบรรดาบริษัทต่างๆเลยครับ เพื่อให้เปลี่ยนมาสู่การใช้ ดิจิตอลในการทำงานเพื่อให้มันสะดวกรวดเร็วมากขึ้นนั่นเองครับ ประสบการณ์เนี่ยมีมากกว่า 30 ปีในประเทศเวียดนาม และไปจนถึงทั่วโลก มีทีมวิศวกรอยู่ในมือเนี่ยหมื่นกว่าคนเลย 16,000 คน น่าสนใจมากเพราะว่าเป็นบริษัทที่ยักษ์ใหญ่สุดๆไปเลย เทคโนโลยีมีอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นที่ปรึกษาของในเรื่องของ Digital Transformation เป็นการนำเรื่องของดิจิตอลต่างๆเนี่ยมาปรับใช้กับในบริษัทใช้กับชีวิตประจำวัน โดยการให้การปรึกษาเนี่ยจะปรับแต่งไปตามกลยุทธ์การทำธุรกิจของลูกค้านั่นเองครับ มีเรื่องของ Information Technology Service นะให้บริการทั้ง Cloud Data Big Data AI แล้วก็ Blockchain เรื่องของพวก AI เรื่องของบอทเนี่ยนะครับ มันจะถูกมองว่าเป็นโลกของยุคอนาคตเลยนะ จะทำเข้ามาแทนที่การทำงานในหลาย ๆ ส่วน ลดข้อผิดพลาดแล้วก็ทำงานสบายง่ายขึ้นด้วยนะครับ เป็นการทำให้ก้าวกระโดดของแต่ละธุรกิจ บางบริษัทเนี่ยที่ยังไม่สามารถจะทำให้ นำเรื่องของดิจิตอลเข้ามาใช้เพื่อให้ช่วยให้บริษัทตัวเองเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นเนี่ย FPT เนี่ยก็เป็นผู้ที่เข้าไปช่วยในหลาย ๆ บริษัทเลยนะครับ และบริษัทดัง ๆ ทั่วโลกเนี่ยก็เป็นลูกค้าของเขาอยู่นะSolution by Industry ครับ จะเป็นการออกแบบจัดหาโดยการปรับใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยให้เข้ามามีบทบาทในองค์กรมากขึ้น ไปกระจายไปในทุกส่วนเลยครับ การเงินการธนาคารโทรคมนาคมไปจนถึงเรื่องของการแพทย์เลยนะ การดูแลสุขภาพนะมีระบบ Ecosystem ในตัว ทุกอย่างสามารถบริหารจัดการได้หมดในที่เดียวเลยครับโอ้โหทำทุกอย่างรวบหมดเลยนะ มีเรื่องของ Business Management Platform สร้างแพลตฟอร์มเป็นการจัดการธุรกิจเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเวียดนามเลยครับ base.vn นั่นเอง โดยไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่าเขาเนี่ยเป็นมือหนึ่งเลยเป็นโดดเด่นมากบ้านเราเนี่ยไม่มีบริษัทแบบนี้ด้วยซ้ำเพราะอะไรเพราะว่าเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยที่ว่าเจ๋งมากแล้วเนี่ยไปครอบคลุมนะเป็นเรื่องของให้คำปรึกษา เป็นการส่งเป็นเขาเรียกอะไรเป็น outsource เทคโนโลยีที่เรื่องของ ส่งบุคลากรไปช่วยทำงาน ในด้านเทคโนโลยีต่างๆ และยังมีการทำในด้านของ telecommunication ก็คือเรื่องของสารสนเทศนั่นเอง ในประเทศเวียดนามเองนะครับ FPT เนี่ยก็มีอินเทอร์เน็ตเป็นของตัวเองด้วยในชื่อ FPT Internet นะ FPT Telecom มีแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต optic fiber หลากหลายรูปแบบความเร็วสูงเลยครับ มีเรื่องของ FPT Television นะ มีกล่องเขาเรียกอะไรนะ กล่องทีวีเป็นของตัวเอง เป็น1ใน 3 ผู้ให้บริการโทรทัศน์รายใหญ่ที่สุด ผ่านโปรโตคอลเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ในปัจจุบันนะครับ FPT Television มีแอปพลิเคชัน Foxy บนมือถือ รองรับการชม FPT TV ทุกที่ทุกเวลา นอกจากนี้ก็จะคล้ายๆกับพวก True Box True ID TV Box นะครับเขาก็มี FFPT Playbox ด้วยนะครับ เป็นกล่องชมความบันเทิงเนี่ยตามบ้านด้วยนะ อันนี้ก็เป็นสำหรับการดูแลจัดการ นอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของบ้านยุคใหม่ smart home เขาก็มีการดูแลจัดการเหมือนกันครับ ดูแลเรื่องของกล้องวงจรปิดความปลอดภัย มีเรื่องของ iHome นะ ดูแลครอบคลุมทั้งบ้าน ติดอุปกรณ์ คอยดูแลตรวจสอบทั้งบ้านได้ อันเนี้ยเจ๋งมาก เป็นเหมือนกับโลกยุคใหม่เลย เรามองแล้วแบบเฮ้ยประเทศไทยเรามีบริษัทที่ทำคล้ายๆแบบนี้ไหมเนี่ย ที่มันเจ๋งแบบดูเป็นระดับโลกขนาดนี้ไหมนะ เราก็เอ๊ะทำไมเหมือนกับไทยมันยังไม่มียักษ์ใหญ่ขนาดนี้อยู่มันก็ไม่รู้นะครับ แต่ในประเทศเวียดนามมี FPT อยู่นั่นเอง นะ Lease Line เนาะ Lease Line ก็เป็นอินเทอร์เน็ต ซึ่งให้เชื่อมต่อโดยตรงกับเครือข่ายต่างประเทศ แล้วก็ภายในประเทศไปด้วยกันความเร็วเนี่ยสูงสุดตั้งแต่ 1 เมกะบิต per second ไปจนถึง 10 กิกะบิต per second เลยนะครับ มีตัวเขาเรียกอะไรนะเซิร์ฟเวอร์ให้สำรองใช้นะ Data Center นะครับ นอกจากนี้เนี่ยในส่วนสุดท้ายเนี่ยก็ยังเจ๋งขึ้นไปอีกในเรื่องของ education อาจจะงงว่าเพื่อนๆอาจจะงงว่า education ของ FPT เนี่ยเขาไปเกี่ยวข้องยังไงนะครับเขาอะเป็นการสร้างแบรนด์การศึกษา มีสถาบันการศึกษาอยู่ประมาณ 4 หรือ 5 แห่งทั่วประเทศนะ ถ้าเป็นในระดับมหาลัยนะครับ ก็มีการขยายทุกรูปแบบตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ประถมมัธยมไปจนถึงระดับอนุปริญญาปริญญาเลยนะครับ แล้วก็มีการโครงการระหว่างประเทศ ในตอนนี้เนี่ยเขาเน้นผลิตอะไรนะครับ เขาเน้นผลิตบุคลากรด้าน IT นะ เพื่ออะไรหนึ่งคือ ผลิตสู่สังคมไม่พอนะครับ จริงๆเขาผลิตป้อนให้กับบริษัทตัวเองนั่นแหละครับ เอาเข้าจริงนะครับ แปลว่าเขาพัฒนาบุคลากรด้าน IT ซึ่งมองว่าเป็นโลกของยุคอนาคตที่กำลังจะเข้ามาถึงถูกไหมครับ การที่มีสถาบันเพื่อสอนด้วยตัวเองเนี่ยมันเจ๋งมากเลย เพราะว่าเขาจะมีบุคลากรเนี่ยในมือเนี่ยเพียบเลยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมาก ในส่วนของผลประกอบการนะในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ 2021 นะครับ รายได้เนี่ยรวมเนี่ย 35,657 billion ดองนะ ก็คือโตมาจากปี 2020 ที่ 29,830 เนี่ย คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วอยู่ประมาณ 19.5 หรือเกือบ 20%เลยครับ ตัวส่วนกำไรหลังหักภาษีแล้วเนี่ยอยู่ที่ 5,345 billion ดอง ก็โตมาจากปี 2020 อีกเกือบ 20%เลยครับ อันเนี้ยทั้ง 2 อย่างนี้ทั้งเรื่องของรายได้และก็ผลกำไรเนี่ยนะครับโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะทั้งที่ เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะมัน ไม่ได้รับผลกระทบจากโควิดเลย นะครับ จะเห็นว่าตั้งแต่ปี 2018-19 มาเนี่ยนะครับรายได้และกำไรเนี่ยไม่ลดลงเลย เหตุผลเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่ากลายเป็นว่ายุคโควิดที่หลาย ๆ ธุรกิจเนี่ยส่งผลกระทบใช่ไหมครับ แต่ธุรกิจที่เป็นเรื่องของ IT เรื่องของ อินเทอร์เน็ต เรื่องของการให้บริการคำปรึกษาด้าน IT ลดจำนวนคน work from home หรือแม้กระทั่งการอยู่บ้านเนี่ยใช้อินเทอร์เน็ตใช้โทรทัศน์มากขึ้นเนี่ยนะครับกลายเป็นผลดีกับบริษัททั้งนั้นเลยนะครับ มาดูใน PE ในส่วนของ PE ปัจจุบันอยู่ที่ 18.38 เมื่อสิ้นปี 2021 เนาะ ตอนนี้เนี่ยก็อาจจะขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็แม้ว่าถ้าเราไปดูย้อนหลังที่ราคาเนี่ยมันอาจจะมีจังหวะที่มันกระโดดโตขึ้นมาหวือหวานิดหน่อย แต่ก่อนนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้รู้สึกว่า มันขึ้นเร็วมากนัก ด้วยก็อิงไปตามสภาพของตลาดเวียดนามด้วยแหละนะครับ ทีนี้มาดูปัจจุบันเนี่ย 18.38 ใช่ไหม ถามว่ามันแพงไหมจริงๆ หุ้น PE 18 จุดกว่าๆเนี่ยหรือต่ำกว่า 20 เนี่ยนะครับยังเป็นหุ้นที่ถือว่าไม่แพง ถ้าเทียบกับบริษัทเนาะโอ้แต่ว่าเรามองว่าบริษัทแสนล้านเนี่ย PE ขนาดนี้ นะครับหุ้นราคา100กว่าบาทถือว่าแพงไหม ก็ยังมองว่าไม่แพงอีกนั่นแหละครับ เพราะว่าศักยภาพเขาสูง ปัญหาของหลายๆ คนก็อาจจะมาอยู่ตรง debt to equity ถูกไหมครับ สัดส่วนของหนี้ อาจจะมองว่ามันเพิ่มสูงขึ้นก็จริง แต่ต้องมองว่าเขาเนี่ยกำลังพัฒนาธุรกิจ แม้ว่าเราจะมองว่ามันยังไม่ได้ stable ขนาดนั้นนะครับ แต่มองว่าการเป็นเบอร์หนึ่งด้าน IT ในภูมิภาคแถวๆนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นบริษัทที่น่าสนใจแล้วก็น่าจับตามองเป็นอย่างมากเลยนะครับ โดยสัดส่วนรายได้ของบริษัททั้งหมดเนี่ยแบ่งออกเป็น 3 ส่วนตามที่ผมบอกตามธุรกิจของเขา ในส่วนของเทคโนโลยีนะการขายซอฟต์แวร์บริการ cloud service Digital Transformation Counseling เนี่ยทั้งหมดเนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ย56% 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ในส่วนของ Telecommunication ก็คือส่วนของสารสนเทศเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 39%และก็ในส่วนของ Education เนี่ยอยู่ประมาณ 7%นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยโอ้โหผลิตบุคลากรด้าน IT ออกมาก็ยังเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มีกำไรกับบริษัทอีกต่างหากนะครับ อันนี้แบบเจ๋งดีแฮะ ผลิตให้ตัวเองได้ด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งที่เพื่อนๆต้องรู้อย่างหนึ่งก็คือด้วยความที่ว่า FPT Corporation เป็นบริษัทเทคโนโลยีใหญ่ ที่เรียกว่าเป็นใหญ่ที่สุดในเวียดนามนะผลประกอบการเติบโตดีมาโดยตลอด นักลงทุนของเวียดนามเองหรือแม้กระทั่งนักลงทุนต่างชาติเนี่ยก็เลยสนใจในหุ้นตัวนี้มากเป็นพิเศษ ดังนั้นครับ แน่นอนครับ FPT ก็เป็นหนึ่งในบริษัทหนึ่งในหุ้นนะ ที่ Foreign Room ยังเต็มอยู่ครับ <laughs> แต่ว่าอย่างตัวก่อนที่ผมเคยเล่าให้เพื่อนๆฟังอย่าง Mobile World Group เนี่ยวันนี้ผมทำคลิปเนี่ยนะวันต่อมาเนี่ยก็อาทิตย์ต่อมาก็ยังมี Foreign Room เปิดให้ได้มาอีกหลายแสนหุ้นเลยนะครับ อันนี้เนี่ยจริงๆนะถ้าเราเปิดพอร์ตแล้วล่ะ แล้วเราได้รับข่าวสารจากตัวโบรกเกอร์เราเนี่ยนะครับเราก็จะรู้ว่าอ๋อมันจะมีวันที่เขาแจ้งมาเลยว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยมีตัว Foreign Room ว่างนะของหุ้นตัวนี้นะครับ อันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบในหุ้นแบบนี้ก็ทำยังไงบ้าง ผมแนะนำเลยนะ อันดับแรกรีบไปเปิดพอร์ตไว้นะครับ วันไหนพร้อมก็ไปเปิดพอร์ตไว้ก่อน เพราะมันใช้เวลานิดหน่อยในการยื่นเรื่องในการเปิดพอร์ต แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มวางแผนว่าเราจะโอนเงินไปเท่าไหร่ เริ่มต้นลงทุนประมาณเท่าไหร่นะครับ พอเขาเรียกว่าอะไรเดียพอมันมี foreign room ว่างในหุ้นที่เราชอบเนี่ย เราก็จะสามารถไปถือได้เลยนะครับ จุดเด่นของบริษัท FPT เนี่ยครอบคลุมด้าน IT และสารสนเทศเป็นอย่างมาก อย่างที่เล่าให้ฟัง ไม่ใช่แค่เรื่องของการทำให้บริษัทอย่างเดียว ไม่ใช่เรื่องของการให้คำปรึกษา counseling ในเรื่องของ Digital Transformation อย่างเดียว ยังมีในเรื่องของสารสนเทศนะทำอินเทอร์เน็ตทำทีวี โอ้โห หลายอย่างเลยครับนะให้เช่า cloud ให้เช่าเซิร์ฟเวอร์ก็มีนะครับ ในยุคโควิดเนี่ยไม่ส่งผลเท่าไหร่นะ แม้ว่าบริษัทอื่นอาจจะกระทบ แต่ว่าด้าน IT กลับได้ผลประโยชน์ขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ทีนี้นะครับ ในส่วนของการลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนาม นอกจากเราจะรู้จักบริษัทที่มันน่าสนใจมากๆแล้วอุ้ยเรารู้สึกว่าเราอยากได้แล้วอย่างหุ้น 2 ตัวที่ผมเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ยนะครับ เราอยากได้เรารอ foreign room แล้ว ทีนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือแนวคิดในการลงทุนนะครับ ตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยจะเป็นแนวคิดในการลงทุนต่างจากบ้านเราอยู่เหมือนกัน เนื่องจากที่เคยเล่าให้ฟังว่ายังเป็นตลาดหุ้นที่เป็น frontier market หรือตลาดหุ้นชายขอบถูกไหมครับ เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่ยกตัวขึ้นมาและยกระดับกลายเป็น emerging market เมื่อไหร่เนี่ย นะพวกกองทุนต่างๆเนี่ยมันก็จะเริ่มเข้าได้เต็มที่นะถามว่าเอ๊ะแล้วเราควรจะโฟกัสไปที่หุ้นประเภทไหนของตลาดหุ้นเวียดนามนะครับแม้ว่าผมเคยคุยกับอาจารย์ภูมิว่าเราเนี่ยจะไปหาหุ้นที่เป็นต้นเขาเรียกอะไรนะไปดักรอไว้ก่อนว่าจะเป็นตัวที่มันเจ๋งมากในการที่จะเติบโตมาเป็นหุ้นในอนาคตมาหาโฮมโปรของเวียดนามมาหา CP ของเวียดนามเนี่ยถามว่า มันเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้ครับแต่สิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆอาจจะต้องรู้ก็คือ แน่นอนว่าการลงทุนโดยมองปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเราสนใจบริษัทใหญ่ๆได้ไหมได้นะมันพวกกองทุนต่างๆพวก ETF ต่างๆเนี่ยเขาก็ไปลงทุนในกลุ่มของ VN30 กันเยอะเลยเหตุผลเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยมันเป็นบริษัทที่เติบโตและมีศักยภาพในการโตไปต่อได้เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่ กองทุนต่างชาติลงได้เยอะนะครับบริษัทพวกนี้ก็จะยิ่งโตไปได้อีกเหมือนติดปีกเลยดังนั้นเนี่ย การลงทุนโดยการเน้นคุณค่าการหา super stock โดยการไปดักรอเนี่ยแม้ว่าจะเป็นบริษัทใหญ่แล้วก็ยังเป็นบริษัทที่น่าสนใจในการที่จะเลือกลงทุนได้อยู่เหมือนกัน แม้ว่าการที่จะไปซื้อหุ้นพวกนี้เนี่ย foreign room มันเต็มก็จริงเข้าซื้อได้ยากก็จริงแต่เรามีวิธีการอย่างที่ผมเล่าให้ฟังก็คือเปิดพอร์ตรอไว้ แจ้ง marketing ของเราไว้เมื่อไหร่ก็ตามที่มี foreign room ว่างเราก็เข้าไปซื้อนะครับแล้วก็ยังมีการเรื่องของการติดตามข่าวสารอีกนะปัจจุบันเนี่ยนะครับ ทางเวียดนามเองเขาก็เริ่มสนใจในการทำไอ้ตัว NVDR คล้ายๆกับบ้านเราเลย ถ้าทำได้เนี่ยต่างชาติอย่างนักลงทุนต่างชาติอย่างเราๆเนี่ยก็จะสามารถซื้อได้โดยที่ไม่ต้องไปจ่ายพรีเมียมเลยอันเนี้ยน่าสนใจมากนะครับการที่เรารู้ก่อนรู้พื้นฐานรู้ว่าเฮ้ยบริษัทนี้เป็นบริษัทที่ดีเนี่ยนะครับก็จะช่วยเราได้เยอะนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับก็คือการหาข้อมูลจริงๆแล้วเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเราหาข้อมูลหุ้นง่ายมากเลยถูกไหมครับเข้าเว็บ set.or.th นะครับเข้าไปตามกระดานหุ้นตามเพจของเพื่อนๆนักลงทุนหลายๆกลุ่มหลายๆเพจเนี่ย มีคนเอามาเล่าให้ฟังเต็มไปหมดเลยช่อง Money Hero เราก็มีอาจารย์หลายๆท่านที่เก่งใช่ไหมครับมาเล่าให้ฟังทั้งสายเทคนิคสายพื้นฐานแต่พอกระโดดข้ามไปเวียดนามเราจะไปดูที่ไหนนะครับวันนี้ผมมาแนะนำให้เพื่อนๆ2เว็บไซต์เนาะอันดับแรกเนี่ยก็คือ vietstock.vn ตัวนี้เนี่ยจะสามารถดูอะไรได้บ้างนะครับไปดูราคาปัจจุบันดูบริษัทที่เราสนใจนะมีภาพรวมบริษัท นะครับมีเรื่องของ งบการเงินให้เห็นนะมีข่าวสารต่างๆมี document อันนี้เป็นตัวอย่างหน้าแรกนะ search คำว่า vietstock.vn หรือ search คำว่า vietstock เฉยๆก็ได้ครับมันก็จะเข้าไปในที่เว็บไซต์นี้ได้แล้วเราก็ไปเปลี่ยนภาษานะเปลี่ยนภาษาจากเวียดนามไปเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะง่ายต่อเรามากขึ้นนะเราคงไม่ต้องขยันไป คือด้วยความที่ว่าเรายังไม่รู้ภาษาเวียดนามนะถามว่าให้ไปเรียนภาษาเวียดนามมันจะลำบากไหมผมว่ามันก็ลำบากไปนิดนึงนะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ภาษาอังกฤษก็พอไหวนะครับเข้าไปเนี่ยเราก็จะได้ข้อมูลที่เราอยากรู้ละนะ อีกอันหนึ่งนะครับก็ไปดูใน investing.com ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นภาพรวมเห็นงบการเงินคล้ายๆกันนะเวลาเราเข้าไปอ่านข้อมูลหรือพยายามหาข้อมูลในเชิงลึกเนี่ยนอกจากในส่วนตรงนี้แล้วเนี่ยดูงบการเงินดูตัวเลขต่างๆแล้วเนี่ยนะครับ ในเว็บพวกนี้เนี่ยมันก็จะแปะข้อมูลข่าวสารของบริษัทไว้ให้ แล้วก็รวมไปถึงตัวเว็บไซต์ของบริษัทเอง ก็อย่าลืมเข้าไปดูในเว็บไซต์ของบริษัทด้วย บริษัทเนี่ยก็จะมีการ ลงข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของผลประกอบการ เรื่องของแนวธุรกิจตัวเอง แล้วก็แผนธุรกิจด้วยนะครับก็หวังว่า เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในส่วนตอนท้ายของตอนนี้เนี่ยนะครับที่ผมเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เริ่มสนใจในการลงทุนตลาดหุ้นเวียดนามไม่มากก็น้อย และอีกคำถามหนึ่งที่ถูกถามมาเยอะว่าจะเริ่มต้นลงทุนได้ยังไง อันนี้ผมย้ำให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือติดต่อ Marketing ของเรานะครับ ถามว่าโบรกเกอร์ของเราเนี่ยมีการซื้อขายต่างประเทศได้หรือไม่ ถ้ามีจะเปิดพอร์ตยังไง การซื้อขายเป็นแบบ ส่งคำสั่งให้ Marketing ซื้อให้หรือว่าเป็นการเทรดด้วยตัวเองนะครับ แน่นอนที่ผมบอกว่าเทรดด้วยตัวเองเนี่ยนะ online trading เนี่ยปัจจุบันที่ผมทราบก็มีอยู่ 2 เจ้าก็คือตัว Finansia Syrus กับตัว KT Smico ครับ ถ้าใครที่เปิดพอร์ตอยู่กับโบรกเกอร์2เจ้านี้อยู่แล้วเนี่ย การไปเปิด global trading เนี่ยมันจะง่ายนะ แล้วก็เราสามารถเทรดออนไลน์ได้ด้วย นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกับการดูหุ้นต่างประเทศนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม